สวัสดีค่ะ พบกับ JK โน อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน นะคะ มาแนะนำเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่ดินโฉนดนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สองไร่เลยนะคะ มีบ้านทั้งหมด สองหลังด้วยด้วยกันนะคะ อยู่ที่อำเภอปากช่องโคราชนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ บ้านสวนสองหลังนะคะ บนเนื้อที่ทั้งหมด สองไร่นะคะ ราคาอยู่ที่ หกล้านห้าแสนบาทนะคะ มีแอร์ทั้งสองหลังเลยนะคะ เจริญอยู่นะคะ ละแวกนี้นะคะ ถนนดำผ่านหน้าบ้านเลยค่ะ อยู่ที่อำเภอปากช่องหลังภูพิมายนะคะ วังเจ้า ห่างจากปากช่องประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะ บ้านพร้อมที่ดินร่มรื่นดีนะคะ เจ้าของมาพักทุกสัปดาห์นะคะ เป็นบ้านไม้เก่ามีคนอยู่ค่ะ หากสนใจนะคะ อยากเข้าไปรับชมสถานที่จริงๆนะคะ ในพื้นสวนบ้านจริงๆเลยนะคะ ก็สามารถโทรนัดได้เลยนะคะ โทรนัดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะคะ นัดชมนะคะ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าช่อง JK โน นะคะ เป็นเพียงสื่อโฆษณาเท่านั้นนะคะ ไม่เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ เพียงแต่นำให้ทุกคนได้รับชมเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ